External เนี่ยมาต่อเข้ากับตัว เราเตอร์ที่บ้านกดเปิดครับ แบบนี้ นะครับ แล้วก็ติ๊กตรงนี้นะครับ บอกครบเลยแล้วสามารถกดเข้าไป double click ได้นะ ใครต้องการจะเปลี่ยนชื่อนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนได้จากตรงนี้เลยนี่ครับ ความเร็วก็อยู่ประมาณนี้เลย เดี๋ยวย้ายให้ดูประมาณสัก3รอบแล้วกันนะครับ เนี่ยมันจะอยู่ 4-50 ประมาณนี้ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาสาธิตนะครับ วิธีนำนะครับ Hard Disk External นะ หรือว่าจะเป็น Disk Drive Box แบบนี้นะครับผมเป็นอุปกรณ์ศูนย์กลางที่ใช้เก็บข้อมูลภายในวงแลนนะครับ หรือว่าภายใน บ้านของเรานะ หรือว่าภายในองค์กรของเราก็ได้นะครับผมก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะ ซึ่งคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะนำเจ้า Hard Disk External ตัวนี้นะครับ ภายในกล่องนี้จะมี Hard Disk อยู่1 TB นะ ก็จะเอาตัวนี้นะครับทำการต่อเข้ากับ network ของบ้านของผมนะ แล้วก็ไปทำให้เป็นศูนย์กลางเก็บข้อมูลนะครับ ภายในบ้านเนาะนะครับ สามารถดึงข้อมูลนะครับ จากส่วนไหนก็ได้นะภายในบ้านนะครับ เวลาเราเดินไปเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอมเครื่องไหนภายในบ้านนะ ก็สามารถเข้าถึงข้อมูลของฮาร์ดดิสก์ลูกนี้นะครับ ที่เก็บไว้ได้เนาะนะครับ ก็จะสะดวกนะครับทำให้เราเนี่ยไม่ต้องเก็บข้อมูลไว้หลาย ๆ ที่เนาะจะมีคอมพิวเตอร์นะครับ กี่เครื่องภายในบ้านนะ หรือว่าจะเป็นองค์กรที่มีคอมพิวเตอร์เยอะ ๆ เนี่ยก็สามารถ เข้าถึงข้อมูลนะครับของ ดิสก์ลูกนี้นะครับได้เลยเนาะโดยที่เราไม่ต้องมีดิสก์หลายลูกนะ แต่ว่าเคสนี้นะที่ทำบอกไว้ก่อนนะครับ คือทำใช้ภายในองค์กรนะ ไม่ใช่เป็นคลาวด์นะ หรือเป็น NAS นะครับผม เป็นแค่Store Network นะ ภายในบ้านของเราเท่านั้นนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวคลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการทำให้โดยละเอียดเลยนะ โอเคครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับผมนะครับอุปกรณ์นะครับที่เราต้องใช้ร่วมกับเจ้าบล็อก external ตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นเราเตอร์ของเรานะ ซึ่งเราเตอร์ของผมเนี่ยที่ผมใช้จะเป็นBE 400 นะครับ จะเป็นของ TP-Link นะครับ ซึ่งเพื่อนๆท่านไหนที่ใช้ TP-Link เหมือนของผมนะครับ ยี่ห้อเดียวกันกับที่ผมใช้นะครับ ก็สามารถเซตตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านไหนที่ ใช้ยี่ห้ออื่นนะ ที่มีพอร์ต USB เหมือนกัน แล้วสามารถเข้าไปในเราเตอร์แล้วไปเซตพอร์ต USB ให้เป็นแหล่งเก็บข้อมูลได้นะครับ ก็สามารถเซตวิธีคล้ายๆกับที่ผมทำได้เลยนะครับ ในคลิปนี้เนาะนะครับ โอเคครับ โดยปกติแล้วนะครับ เวลาที่ผมจะเอาข้อมูลจากฮาร์ดดิสก์ตัวนี้ไปใช้งานผมก็ต้องยกตัวนี้ไปใช่ปะต้องยกฮาร์ดดิสก์ตัวนี้ออกไป แล้วก็เอาสายเส้นนี้นะครับ ไปต่อที่คอมนะครับ เพื่อทำการโหลดข้อมูลนะครับ สับไปสับมานะครับ ระหว่างอีกเครื่องนึงไปยังอีกเครื่องนึงก็ต้องใช้ตัวนี้เป็นตัวกลางใช่ไหมแต่ตอนนี้เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้นะครับเข้าไปอยู่ในระบบ network เลยนะครับ ทุกเครื่องที่เข้าถึงระบบ network ภายในบ้านก็สามารถดึงข้อมูลในส่วนกลางตรงนี้ไปใช้ได้นะครับ ในส่วนของอุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็จะมีแค่เราเตอร์กับตัวนี้เนาะนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปทำการ ตั้งค่ากันนะครับ ในกรณีที่เป็นดิสใหม่นะที่เพิ่งซื้อมาใหม่เนี่ยนะครับ ต้องทำการต่อกับคอมพิวเตอร์นะ แล้วก็ทำการ format ก่อนนะครับ วิธีการก็ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ
ตอนนี้นะครับเราอยู่ในคอมพิวเตอร์เนาะนะครับ เราก็ทำการเสียบสายเจ้าตัว USB drive นะเข้าไปที่คอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ตอนนี้นะครับผมเสียบสายเข้าไปที่คอมพิวเตอร์ของผมแล้วนะ ก็เข้ามาที่ไดรฟ์ของเรานะครับ นี่ครับ ตอนนี้กดแล้วนะ เดี๋ยวไดรฟ์มันจะเพิ่มขึ้นมาตรงนี้1ไดรฟ์นะครับ ตอนนี้ได้เพิ่มมาแล้วนะครับ ถ้าของเพื่อนๆท่านไหนที่ขึ้นมาแบบนี้ก็ให้คลิกขวานะครับ แล้วก็กด format แบบนี้ได้เลยนะครับเลือกตามนี้ได้เลยนะครับ กด quick format ไปเลยนะครับผมนะครับ แล้วก็ชื่อก็เปลี่ยนเอาได้ตามใจชอบนะ ผมอาจจะตั้งว่า TP นะครับ underscore นะ แล้วก็1 terabyte แบบนี้ อ่ะ ผมก็จะกด start นะ แล้วก็กด format แบบนี้ได้เลยนะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับในการ format เนาะ อีกเคสหนึ่งนะครับ อีกกรณีหนึ่งก็คือว่าถ้าเพื่อนๆท่านไหนเสียบแล้วมันไม่ขึ้นแบบนี้นะ ให้มาคลิกขวาที่ my PC ตรงนี้นะครับ เนี่ย this PC ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด manage นะ ขึ้นมานะครับ แล้วรอแป๊บหนึ่งนะครับ มันจะขึ้นตัว pop up ขึ้นมานะครับ รอสักครู่หนึ่งขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เรากดไปที่Disk Manager นะ ตรงนี้นะครับ แล้วมันจะขึ้นไดแบบนี้ขึ้นมานะครับ นี่แบบนี้ขึ้นมา คืออันนี้ของผม format แล้วมันจะขึ้นมาโผล่ที่แบบนี้นะครับ ถ้าของใครไม่ขึ้นตรงนี้นะครับ เวลาที่เราเสียบ USB เข้าไปเนี่ย มันจะมาขึ้นตรงนี้แทนครับ แต่มันจะไม่มีแถบสีฟ้าตรงนี้ครับ มันจะเป็นเหมือนกับแบบขาวๆลายๆแบบนี้ขึ้นอยู่เต็มแผงเลยนะครับ แต่ว่ามันจะเห็นดิสอยู่ว่าเราต่อแล้วนะครับ จากนั้นนะครับให้เรากดคลิกขวาอย่างนี้นะครับ แล้วกด format จากตรงนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันกดไม่ได้เพราะมันไม่ขึ้นเนาะนะครับ กดตรงนี้ก็จะเหมือนกันนะครับ เนี่ย กดตรงนี้นะครับ เนี่ย ก็จะให้เลือกคล้ายๆกันนะครับ ชื่อก็ตั้งไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็เขาตั้งมา default อยู่แล้วไม่ต้องไปยุ่งนะครับ แล้วก็กด format แค่นี้ครับ นี่นะครับ มันก็จะ format ให้นะครับ นี่มันจะขึ้น format แบบนี้นะครับ อันนี้คืออีกเคสหนึ่งที่ซื้อฮาร์ดดิสก์ใหม่มานะ เวลาเสียบเข้าไปในคอมมันจะไม่ขึ้นไดขึ้นมาให้เราเลยนะครับ เนี่ยนะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ นี่ตอนนี้ก็คือสามารถใช้งานได้แล้วนะครับ นี่แค่นี้เองครับ กด property ดูก็ได้นะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้ไดผมก็ขึ้นมาเต็ม1เทราไบต์เนาะนะครับ อันนี้คือในส่วนของขั้นตอนแรกนะที่เราต้องทำการจัดการดิสของเราก่อนนะครับ โอเคครับ ต่อมาเดี๋ยวผมจะเอาเจ้าตัวดิสตัวนี้นะ ไปต่อเข้ากับตัวของเราเตอร์ของที่บ้านผมนะครับ
ครับ ตอนนี้นะครับผมก็เอาไดรฟ์ของผมนะที่เป็น external เนี่ยมาต่อเข้ากับตัว เราเตอร์ที่บ้านนะ ตัวนี้คือจะเป็นเราเตอร์หลักที่ผมใช้อยู่นะครับ ก็คือเป็นของ TP-Link นะ BE400 ตัวนี้นะครับ ก็ข้างๆเนี่ยมันจะมีพอร์ต USB แบบนี้นะครับเนี่ยนะครับจะมีพอร์ตแบบนี้อยู่ผมก็เอาพอร์ต USB จาก external drive มาเสียบข้างๆนะครับ แล้วก็ต่อไฟให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนแหล่งจ่ายไฟนะที่ผมใช้กับexternal box นะครับ แล้วก็ตัวเราเตอร์ของผมตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ด้วยนะ ผมผ่านในส่วนของ UPS 1 ตัวก่อนนะครับ เพื่อกันไฟกระชากไฟตกนะ เพื่อนๆท่านไหนจะใส่แบบนี้ก็ได้ หรือจะไม่ต้องใช้ก็ได้นะ แต่นี่คือผม safety drive ของผมนะ เกิดวันไหนไฟตกฟ้าผ่าแรงๆ แล้วไฟมันกระชากเนี่ยนะครับ ตัวนี้มันก็จะรับภาระไปก่อนเนาะมันก็จะไม่ถึงตัวไดของผมนะ เพราะว่าที่บ้านผมเนี่ยจะใช้ cloud ตัวนี้ด้วยนะครับ อันนี้จะเป็น cloud เลยนะ ผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ แต่ตัวนี้นะครับผมจะเซตให้มันใช้ภายในบ้านของผมอีกลูกหนึ่งแยกมาต่างหากนะครับ นี่ก็ต่อไว้แค่นี้แล้วก็เปิดไฟเสียบไฟให้เรียบร้อยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันในคอมพิวเตอร์นะครับผม
นะครับ ตอนนี้นะครับเราเข้ามาอยู่กันที่หน้าจอคอมพิวเตอร์เหมือนเดิมนะ เมื่อสักครู่นี้เราไปทำการต่อเจ้าตัว external hard disk เข้าไปที่เราเตอร์ของเรานะครับอันดับแรกเลยนะครับ เราก็เปิดตัวเบราว์เซอร์เราขึ้นมานะครับ ฟ้าแบบนี้เนาะนะครับ
เปิดเบราว์เซอร์เราขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วเราก็พิมพ์ IP address ของเราเตอร์เรานะ โดยปกติแล้วมันจะเป็น 192.168.1.1 นะ คือภายในบ้านของเราภายในวงแลนของเรานะครับ ผมก็กดเข้าไปเนาะนะครับ แล้วก็ ล็อกอินนะ เข้าไปในตัวของระบบหลังบ้านนะครับ ของเราเตอร์เนาะให้เรียบร้อยนะครับ นี่พอเข้าปุ๊บก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือเป็นหน้าในส่วนของเราเตอร์ของที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับ นี่นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ครับให้เรานะครับเข้ามาที่ฟันเฟืองตรงนี้นะ Advanced ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกด้านซ้ายตรงนี้นะครับ พอเรากดปุ๊บมันจะมีคำว่า USB นะครับ พอเรากดเข้ามาที่ USB ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เลือก storage sharing นะ เลือกตรงนี้ขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับของผมจะขึ้นมาเลยนะครับ ว่าผมเอาเจ้าตัว external drive ไปต่ออยู่นะครับ เป็น1 TB เนาะ ถ้าของเพื่อนๆท่านไหนไม่ขึ้นนะ ให้กด refresh ตรงนี้ทีหนึ่ง นะครับ กด refresh ตรงนี้1ครั้งนะ แล้ว drive มันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับผมนะครับ แล้วถ้าเราจะทำการ ถอด USB หรือว่าจะถอดปลั๊กเจ้าตัว drive นะครับ ให้เรามากดตรงนี้นะ เพื่อทำการ safety remove นะครับ ก็คือกดให้มันปิดระบบไปก่อนที่เราจะดึงปลั๊กนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะมีปัญหาได้นะครับผม จากนั้นนะครับ เราก็มาติ๊กตรงนี้ถูกให้หมดนะ จริงๆ ตรงนี้เราไม่ต้องติ๊กก็ได้นะครับ อินเทอร์เน็ตตรงนี้เราจะติ๊กก็ได้นะครับ ไม่ติ๊กก็ได้แล้วแต่เราเนาะนะครับ แต่อันนี้เดี๋ยวผมจะไม่ได้ใช้อะไรแหละนะครับ ผมจะมาสนใจแค่ตรงนี้นะครับ ถ้าตรงนี้นะครับของใครปิดอยู่แบบนี้นะ ให้กดเปิดครับ แบบนี้ นะครับ แล้วก็ติ๊กตรงนี้นะครับ ติ๊กตรงนี้ทีหนึ่งจากนั้นนะครับ ก็ให้เราทำการมาเปลี่ยนเจ้าตัว password ของแอดมินนะ อันนี้ก็กด modify ได้เลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนให้เสร็จเรียบร้อยนะ ใครอยากเปลี่ยนอะไรก็ตามใจชอบได้เลยนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็กด save ไปหนึ่งครั้งแค่นั้นนะครับ ทีนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะ พอเรา save อย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหม ผมจะมาทำการ map drive นะครับ ก็คือผมจะเข้าไปที่ run ก่อนครับ กดปุ่ม Windows บนคีย์บอร์ดแล้วกดตัว R นะครับ ขึ้นมามันจะขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เรากด backslash นะ อย่างนี้นะครับ แล้วก็กด IP ของเราเตอร์ของเรานะครับ 192.168.1.1 นะครับ แค่นี้นะครับ กด enter ครับ มันจะขึ้นแบบนี้ขึ้นมานะครับ แล้วมันก็จะให้เราใส่ password กับ user นะ เราก็ใส่ user เข้าไปนะครับ ที่เราตั้งไว้เมื่อสักครู่นี้นะ admin ใช่ไหม admin นะครับ password ก็ใส่ไปตามที่เราเซตเมื่อกี้ได้เลยนะครับ นะครับ กด remember ด้วยนะครับ ทีนึงนะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ แค่นั้นนะครับ ตอนนี้นะครับเราจะเห็นว่าไดเนี่ยมันโผล่ขึ้นมาแล้วนะครับผมเข้าไปตรงนี้ก่อนนะ เข้าไปในไดก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการ copy ตัวนี้นะครับ กด copy นะ copy นะครับไว้นะครับ จากนั้นนะครับให้เราเข้าไปที่ My Computer ของเราใหม่นะครับ พอเราเข้าไปที่ My Computer นะ เราจะเห็นว่ามันยังไม่มีไดเพิ่มเข้ามานะครับ ให้เรากดไปที่จุด 3 จุดตรงนี้นะครับ แล้วเลือก Map Network Drive นะครับ อันนี้เนาะ กดทีนึงนะครับ ทีนี้เราสามารถเลือกตัวอักษรได้ว่าเราจะเอาเป็นไดไหนนะ แต่ผมจะเป็นได Z นะครับ เพราะไม่อยากให้มันไปปนอยู่กับไดที่เป็น hard disk เนาะนะครับ โฟลเดอร์ตรงนี้นะครับ ให้เรามาวางในส่วนของที่เรา Copy ไว้ตรงนี้นะครับ นี่ก็คือเป็นไดตรงนี้นะ ที่เรา Copy ไว้เมื่อสักครู่นี้เนาะนะครับ นี่แล้วเราก็กด Finish นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ไดร์มันก็ขึ้นมาแล้วนะครับ เห็นไหม นะครับ นี่เราจะสังเกตว่า รูปที่ไดร์มันขึ้นมาตรงนี้มันจะมีตัวของความจุบอกด้วยนะเห็นปะบอกครบเลยแล้วสามารถกดเข้าไป double click ได้นะ ใครต้องการจะเปลี่ยนชื่อนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนได้จากตรงนี้เลยนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ tplink_g อย่างนี้นะครับ ก็แล้วแต่เราไปตั้งเนาะนะครับ ทีนี้เราก็สามารถกดได้หมดนะ เนี่ย ก็เปรียบเสมือนเป็นไดร์หนึ่งไดร์เลยเห็นปะครับ ตอนนี้นะครับก็ ทำการ add เจ้าตัวไดร์นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขึ้นมาแบบนี้แล้วนะครับ ทีนี้นะครับก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนของ ภายในองค์กรหรือว่าภายในบ้านนะครับ เราก็สามารถที่จะโยนไฟล์นะครับ เข้าไปที่เซิร์ฟเวอร์หลักของเรานะ เซฟจากอีกเครื่องใดเครื่องหนึ่งภายในสถานที่ใดก็ได้นะ ภายในบ้านเราหรือว่าภายในองค์กรเราที่อยู่ภายใต้เครือข่ายนั้นๆได้เลยนะ ก็จะทำให้เราทำงานได้สะดวกมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมสาธิตวิธีการย้ายให้ดูนะว่าจะเร็วขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผมขอลบไฟล์ตัวนี้ไปก่อนนะครับ ครับก็เดี๋ยวผมจะย้ายโฟลเดอร์นี้ให้ดูนะครับ ว่าจะเร็วขนาดไหนเนาะนะครับ ความเร็วเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 60 นะ 50-60 นะเนี่ยครับ เร็วอยู่นะครับ เดี๋ยวย้ายให้ดูใหม่อีกรอบนึงนะ นี่ครับ ความเร็วก็อยู่ประมาณนี้เลย เดี๋ยวย้ายให้ดูประมาณสัก3รอบแล้วกันนะครับ เนี่ยมันจะอยู่ 40-50 ประมาณเนี้ยนะครับ ทำไมนะครับ ไม่ขี้เหร่นะ เร็วอยู่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวย้ายให้ดูอีกรอบนึงนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับ ไม่ขี้เหร่นะ เร็วอยู่นะครับ เนี่ยมันก็ขึ้นไปเรื่อยเห็นปะ นะครับ ขึ้นอยู่กับขนาดของไฟล์ด้วยนะ ก็อยู่ประมาณ 3-4-50 นะครับ rate อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีทีเดียวนะ ส่วน อยากจะโยนไปโฟลเดอร์ไหนก็ไปสร้างเอาตามใจได้เลยนะครับผมนะครับส่วนเจ้าโฟลเดอร์นี้นะ System Volume เนี่ยมันเราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขานะครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะเอาไว้ เซฟเกี่ยวกับรายละเอียดต่างๆของไดร์นะ ไม่ต้องไปยุ่งเขานะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถใช้พื้นที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ กดมามันก็จะเหมือนไดร์ปกติเลยเห็นปะ เนี่ยมีไดร์บอกว่าใช้เท่าไหร่เหลือเท่าไหร่อย่างนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ใช้งานสะดวกครับ ส่วนอีกเครื่องหนึ่งถ้าเราจะต้องทำการ map แบบนี้นะ เราก็ไปทำเหมือนเดิมครับ กด Windows แล้วก็ run ขึ้นมาแล้วเราก็พิมพ์ตัว address ตรงนี้เข้าไปนะ address ของเราเตอร์ของเราแล้วก็พอกดเข้าไปก็ใส่รหัสตามเดิมเลยครับทำเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ มันก็จะไปขึ้นไดร์แบบนี้ก็อีกเครื่องหนึ่งนะครับ ก็สามารถ นำไดร์นี้ไปใช้ร่วมกันได้เลยนะครับ จะประมาณนี้เนาะลองดูนะ หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่ต้องการ เอาไดร์ของเรานะ ขึ้นไปแขวนอยู่บนระบบ network นะครับ เพื่อที่สะดวกในเวลาที่เราจะย้ายไฟล์ หรือว่าเราจะต้องการใช้งานไฟล์ส่วนกลางนะครับ เราจะได้ไม่ต้องไปเก็บไว้หลายๆที่เนาะมาเก็บไว้ที่เดียวได้เลยนะครับ ก็สะดวกสบายมากๆนะครับ วิธีนี้แต่บอกก่อนว่าวิธีนี้ไม่ใช่เป็นคลาวด์นะครับ ไม่สามารถออนไลน์ได้นะครับ ใช้ได้แต่ในระบบปิดเท่านั้นนะ ในวงแลนของเราเท่านั้นนะครับ แล้วก็ทางที่ดีแนะนำนิดนึง ถ้าจะทำแบบนี้ก็ให้เซฟฮาร์ดดิสก์ก็หา UPS สักตัวนะ เอามาสำรองไฟให้กับเจ้าตัวฮาร์ดดิสก์ตัวนี้ แล้วก็เราเตอร์ของเรานะครับ ก็ทำให้ ฮาร์ดดิสก์ของเรานะครับ ไม่สุ่มเสี่ยงที่จะมีปัญหาได้ในอนาคตนะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นวิธีการดัดแปลงเอามาใช้งานนะครับ ไม่ใช่เป็น เขาเรียกอะไรดี ไม่ใช่เป็น อุปกรณ์โดยตรงนะครับ ที่เอามาใช้ในลักษณะงานแบบนี้นะ อันนี้คือเราดัดแปลงเอามาใช้นะครับ ก็ protect มันนิดนึงนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว